สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันที่ห้องเรียนอนุบาลกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้สภาพอากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ และในสัปดาห์นี้นั้น เด็กๆเรียน หน่วย ต้นไม้แสนรัก เอ๊ะ หน่วยต้นไม้แสนรักจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของต้นไม้ว่าต้นไม้ประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราเห็นได้กันอย่างชัดเจนนะคะก็คือ ใบ และลำต้นค่ะ ส่วนรากของต้นไม้ก็จะอยู่ใต้ดินลงไปอีกค่ะ และต้นไม้บางต้นก็จะยังมีดอกและมีผลค่ะ หรือบางต้นก็จะมีทั้งดอกและก็ทั้งผล ต้นไม้ที่มีผลก็อย่างเช่น ต้นส้ม มะละกอ มะม่วงนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการเจริญเติบโตของต้นไม้กันค่ะ ว่าต้นไม้จะเติบโตยังไงกันนะ เริ่มแรกเลยนะคะ ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตจากเมล็ดค่ะ จากนั้นก็จะค่อยๆเจริญเติบโตออกมาเป็นต้นอ่อนค่ะ ก็คือลำดับสองค่ะ ต่อไป ลำดับที่สามค่ะ เมื่อเมล็ดได้งอกต้นอ่อนออกมาแล้ว ต้นอ่อนก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น กลายเป็นต้นกล้าค่ะ จากนั้นลำดับที่สี่ต้นไม้ก็จะเริ่มสูงขึ้น และแข็งแรงมีใบมากขึ้นค่ะ ต่อไปในลำดับที่ห้านะคะ ต้นไม้บางต้นก็จะเริ่มมีดอกค่ะ และเราก็จะเริ่มได้กลิ่นหอมของดอกไม้นั่นเองค่ะ และลำดับสุดท้ายของการเจริญเติบโตของต้นไม้ บางต้นที่มีผลก็จะเริ่มออกผลมาให้เรารับประทานค่ะ และเมื่อเรารับประทานผลไม้เสร็จแล้ว ผลไม้ก็จะมีเมล็ดอยู่ เราสามารถนำเมล็ดของผลไม้นั้นไปปลูก และจะทำให้เกิดต้นไม้ต้นใหม่ขึ้นมาอีกด้วยนะคะ เรารู้จักการเจริญเติบโตของต้นไม้กันแล้ว ต่อไปเราจะมาดูประโยชน์ของต้นไม้กันบ้าง ต้นไม้นะคะก็จะทำให้บ้านของเราน่าอยู่มากขึ้น มีพื้นที่ที่ร่มเย็น และแถมยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ได้ด้วยนะคะ และประโยชน์ของต้นไม้ก็ยังไม่หมดนะคะ ต้นไม้ยังช่วยในการป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยนะคะ เพราะว่ารากของต้นไม้เนี่ยก็จะค่อยๆดูดซึมน้ำเข้าไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ด้วยนะคะ